สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ 396 คลิปนี้ขอจัดแบบคอมเมนต์มวยไทย ปะทะคิกบ็อกซิ่ง ระหว่างช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ปะทะกับริกรูฟัสยอดนักชกคาราเต้ชาวสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2531 หรือ 1988 ที่ลาสเวกัส
Until the 1980s, for people who had never visited Thailand,
ประเทศสหรัฐอเม ริกา ต้องขออภัยในการแปล หากมีข้อผิดพลาดประการใด
Muay Thai was a completely unknown martial art.
เนื่องจากแปลอัตโนมัติจาก Google ผมจะคัดเอาเนื้อหาที่แตกต่างกัน
While in Brazil, Jiu-Jitsu developed and, according to the residents, claimed to be the best battle system in the world.
มั่งเพราะบางคอม เมนต์ก็ คล้ายๆ กันผมจะหยิบยกมาคอมเมนต์ที่
In America, it was believed that kickboxing and karate had no equal.
น่าสนใจและจะปิดท้าย ด้วยดีเจ ภูมิก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วย อีก อย่างหากท่านผู้ชมต้องการจะดูคลิปต้นฉบับ
Until the advent of the UFC, it was difficult to determine which martial arts system was the most effective.
ผมก็จะแนบ ลิงก์ไว้ ด้านล่างและขอขอบคุณ Boxing Nation ที่ผมได้หยิบยก
But in 1988, there was a very significant event for the whole world of martial arts.
มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความ รำคาญกับผมก็ปล่อยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทยทั้งสาระและ
An unbeaten champion kickboxer, Rick Roufus, who had a record of 28-0
ไร้สาระเชิ
and was considered one of the best fighters of the time,
ญสลา ลา ช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์อดีตนักมวยไทยและนักชกคิกบ็อกซิ่ง
decided to prove that American kickboxing was superior to Thai boxing
ถือว่าเป็นนักชก K-1 ชาวไทยคนแรก
and claimed that a Thai fighter would stand no chance against him.
เป็น นักชกถนัดซ้าย มีชื่อจริงว่าสมชายรอบแคว้น เกิดวันที่ 13 ตุลาคม 2509 ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรั
His rival was Chang Puyek. Kiatsongrit
มย์ส่วน
was one of the first fighters to travel outside of Thailand and prove Thai boxing to the world.
ความสูงก็ 175 เซนติเมตร ชกมา 343 ครั้ง ชนะ
In the fight with Roufus, the Thai arsenal of punches was limited,
277 ใน นั้นก็มีน็อก 178 ครั้ง
as the rules forbade elbows, throws, grabs, and clinches were immediately separated.
แพ้ 61 เสมอ 5 ส่วน รุ่นที่เขาชก ก็ไล่ไปตั้งแต่ middleweight light heavyweight cruiserweight และเฮฟวีเวททำไมถึงต่อย
The Thai went to battle according to the rules of American kickboxing,
ขนาดนั้นน้ำหนักที่แท้จริงอยู่ที่เท่าไหร่
and blows below the waist were also prohibited.
ตัวของ เขาอาจจะ
However, low kicks were allowed in this fight.
อยู่ middleweight แต่คู่ ชกนี่สิ
This fight was dubbed the Clash of Kickboxing and Thai Boxing,
โอ้โหมีทุ กรุ่น ไปถึง เฮฟวีเวทก็ถือว่า เป็นนักชกไทยคนแรกที่ไป
despite the fact that the Thai arsenal was very limited.
ชกแบบ K1 ในหลายประเทศ
Most importantly, this fight was shown on television to a huge audience around the world.
ไม่ว่าจะ เป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์โดยได้ชกกับนักชกมวย K1 หรือคิกบ็อกซิ่งที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นร็อบกามัน ปีเตอร์สมิธ แบรนโก คิเคติก ไทอิคิน แอนดี้ฮัก เออร์เนโต ฮูสและหลายที่น่าสนใจก็ริกรูฟัตโดยรูฟัตนี่นั้นตอนนั้นก็เป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ ไม่เคยแพ้ใครด้วย
In the first round,
ช้างเผือกถูกหมัด
Roufus began with an aggressive start
ของรูฟัตจนกรามหัก
and was very fast on his feet.
ตั้งแต่ยก แรก แต่ยังอดทนสู้จนถึงยกที่ 4 ก็ชนะน็อกด้วยการเตะย้ำไปที่ขาของรูฟัตซึ่งครั้งนั้นก็ทำให้ชื่อเสียงของช้างเผือกเป็นที่เลื่องลือกันไปทั่ว โดยเฉพาะกติกาที่ ไม่เป็นธรรมห้ามใช้ศอก
He throws a series of blows, then retreats out of the line of fire, although the Thai hits him with a low kick.
แบบ มวยไทยห้ามโยกคอตีเข่ามั่ง ห้ามเตะ สูงโดยเฉพาะหัวถึงจะเตะยังไงก็เตะไม่ถึงหรอก
As we can see, Chang Puyek works in the left stance,
<laughs> ส่วนนัก มวยของสหรัฐอเมริกามีทั้งสนับแข้ง มีทั้งรองเท้า
which means that Roufus's right leg is in great danger.
ดูสิแล้วให้ ถีบหัวเตะหัวได้อีกกติกามันเอาเปรียบจนเกินไปจนได้เป็นที่มาของคอม
Rick inflicts a lot of punches, and Chang Puyek seems to have put a big bet
เมนต์ชาวต่างชาติตบ ท้ายด้วยดีเจภูมิ เดี๋ยวมาฟังกันณบัดนี
on the fact that the American Will be vulnerable to a low kick.
อ้าวมาฟังความคิด เห็นแรก หลังจบยก 2 นักชกมวยไทยคิกบ็อกซิ่งชาวอเมริกา คุณมาที่นี่เพื่อชกมวยหรือวิ่งหนี แล้วก็มีรูปอิโมจิทั้งหัวเราะและร้องไห้ <laughs> ความคิดเห็นต่อมา ชาวยุโรปตะวันตกเข้ามาเรียนมวยในประเทศไทย
The first knockdown.
พวกเขาดีขึ้น แล้วก็ได้แชมป์กันเยอะแยะเลย แล้วก็มีรูปอิโมจิยกนิ้วโป้งพร้อมอิโมจิสวัสดีความคิดเห็น
But the fighter gets to his feet and then immediately flies into a second knockdown.
ต่อมา สำหรับมวยไทยการเตะขาแรงๆครั้งเดียวก็เจ็บมาก นักมวยไทยเริ่มต้นตั้งแต่อายุยังน้อย พวกเขารู้วิธีการป้องกันการเตะของคู่ต่อสู้ ถ้าคุณไม่เตรียมพร้อมสำหรับการเตะ คุณจะไม่มีโอกาสชนะในการ
It seems that Rick decided to finish his opponent in the first round.
ต่อสู้เลย เชื่อผมสิมันเจ็บมาก และมีรอยช้ำไปทั่วขา ความคิดเห็นต่อมา เราสามารถพูดได้ว่าเขาเรียนรู้อย่างหนักว่ามวยไทยมีพลังอย่างไร โชคดีสำหรับเขา การเตะต่ำเพียงครั้งเดียวที่อนุญาต ถ้าตีเข่าตีศอกได้รับอนุญาตเขาคงจะโดนน็อกไปเร็วกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมา เขาชนะโดยไม่ต้องใช้มือด้วยซ้ำ
But Chang managed to survive, and the fight moved on to the second round.
ก็แสดงว่างานนี้ มีลูกเตะ เยอะนั่นเองความคิดเห็นต่อมา ลองนึกภาพว่าถ้าใช้มวยไทยทั้งหมดการต่อสู้จะจบลงแค่ยกแรก ความคิดเห็นต่อมา อันนี้ก็ค่อนข้างจะยาวหน่อย ที่ประเทศไทยเขาเรียกว่ากระดูกคนละเบอร์ นักมวยไทยจะเน้นฝึกฝนไปที่กระดูก เพราะกระดูกนั้นคืออาวุธที่อันตรายที่สุด นักมวยจากฝั่งตะวัน ตกจะเน้น
In the second round, the low kicks from Chang continued to crash into Rick's right leg,
การฝึกฝน ที่กล้ามเนื้อและพละกำลัง ซึ่งมันจะแตกต่างกันมาก
who was starting to feel the pain.
การฝึกกระดูกนั้นมันยากเย็นแสนสาหัสกว่าการฝึกกล้ามเนื้อมากนัก มันทั้งเจ็บปวดและทรมาน แต่ถ้าผ่านมันไปได้คุณจะแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ นักมวยไทยจึงเปรียบเสมือนนักรบในเวทีมวยไทยเมื่อไรก็ตามที่ คุณกลัวคู่ต่อสู้
In the middle of the round, it becomes noticeable that for Roufus, the low kicks are starting to become a real problem,
หรือกลัวความเจ็บ ปวดคุณก็จะพ่าย แพ้ไปอย่างแน่นอนความคิดเห็น ต่อมาส่วนที่ดีที่สุดก็คือ
and he is having trouble evading them.
นักสู้ชาวไทยมีน้ำหนักประมาณ 180 ปอนด์แต่คู่ต่อสู้รุ่นเฮฟวีเวทสุดยอด ความคิดเห็นต่อมานักชกสหรัฐประมาณนักชกชาวไทย เป็นเหตุให้นักชก
Chang successfully uses his plan for the fight, which was to destroy Roufus's leg.
ชาวไทยเป็นผู้ ชนะแล้วก็ มีถ้วยรางวัล และก็อิโมจิตบมือให้ ความคิดเห็นต่อมากำจัดอาวุธมวยไทยก็บ่นว่าเตะต่ำอย่างเดียว <laughs> ความคิดเห็นต่อมา ความทนทาน
And here comes the knockdown from Chang,
ของมวยไทยอยู่ในอีกระดับ หนึ่ง
who acted rather unsportsmanlike by stepping on the American while he was down.
ความคิดเห็นต่อมา กีฬา คิกบ็อกซิ่ง มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง ที่เขาพูดอย่างนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากมวยไทยในปี 1950 ฉันเชื่อว่าเขาไม่รู้เรื่องนั้น แล้วก็มีรูปอิโมจิประนมมือไหว้แล้วก็หัวใจรัวๆอันนี้เขาก็เข้าใจนะว่าศิลปะ มวยไทยนี้
At the end of the round,
เราไป เผยแพร่ตั้งแต่ปี
Rick makes contact with Chang's head.
But this did not stop the stream of low kicks that the Thai had intended for the American.
1950 ความคิดเห็นต่อ มาศิลปะการต่อสู้ของแต่ละ ภูมิภาคเอกลักษณ์ของตัวเอง มวยไทยได้ชื่อว่าใช้เพื่อปกป้องแผ่นดินจากผู้รุกราน แต่คิกบ็อกซิ่งมีลีลางดงาม ความสำคัญจึงอยู่ที่ผู้ปฏิบัติ ความคิดเห็นต่อมา ผมดีใจที่ไทยชนะไฟต์นี้ นักสู้ชาวอเมริกันมักจะโอ้อวด ราวกับว่านักสู้ชาวเอเชียไม่สามารถเทียบเคียงกับพลังของเขาได้ ถ้ามวยไทยไม่ได้รับอนุญาตเตะขาทำไมรูฟัสถึงท้าทายเขาตั้งแต่แรกบ้ากันไป ความคิดเห็นต่อมา ฉันได้มีความสุข จริงๆที่ไทย
In the third round, it became clear that the Thai had the opportunity to win.
ชนะมันไม่ใช่ การต่อสู้ที่ยุติธรรมเพราะกฎกติกาทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมา หากนักมวยไทยขึ้นชกตามกติกามวยไทย 100% คู่ต่อสู้อาจได้รับบาดเจ็บสาหัสกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมา น่ารักจัง คิดว่าคิกบ็อกซิ่งจะเอาชนะมวยไทยได้ แล้วก็ลูบหัวเราะ ถ้าเป็นกฎกติกามวยไทยคงโดนมวยไทย
Chang pursues Rick and continues to strike him with ruthless blows.
ทุบ เช่นกอดคอตีเข่าตีศอกการกอดกันเพียงครั้งเดียว จะทำให้เขาอยู่ในโลกนี้อย่างมีปัญหา <laughs> ความคิดเห็นต่อมา พี่ชายของเขาบอกว่าการชกลูกเตะต่ำไม่ต้องใช้ความสามารถใดๆ เขาไร้การศึกษามาก คุณต้องมี footwork ที่ดี รู้วิธีการหมุนและหมุนสะโพก มีเทคนิคและการใช้ความสามารถและฝึกฝนเพื่อทำให้ถูกต้อง คนนี้มีความเข้าใจในการเตะของมวยไทย
In round 4, Rick starts avoiding his opponent
คือการเตะ ทั้ง สะโพกไม่ใช่
because he can no longer take the blows to his leg that are causing him a lot of pain.
เตะเฉพาะปลาย เท้าสะบัดขึ้นไปเหมือนพวกคาราเต้ยูโดคิกบ็อกซิ่ง ความคิดเห็นต่อมา ถ้ามันไม่ใช้ทักษะอย่างที่รูฟัสพูด นั่นหมายความว่านักสู้ชาวไทยระดับต่ำก็สามารถเอาชนะนักสู้ระดับสูงได้อย่างง่ายดายมันค่อนข้างเศร้า ความคิดเห็นต่อมา ผมเคารพนักสู้ชาวไทยมากขึ้น เพราะเขาสูญเสียอาวุธ3อย่างเช่น ศอก เข่า และล็อกคอ เขาสามารถปรับตัวเอาชนะ
After the fight, the doctors were called to render medical assistance to Rick, since his leg injury was very serious.
คู่ต่อสู้ ได้ ความคิดเห็น ต่อมา เขาไม่ได้ ทำตัวไร้น้ำใจนักกีฬาอะไรกันนี่ เ ขาเป็นนักสู้มวยไทย
His brother, Duke Roufus, gave an interview in which he played down Chang's ability,
ถ้าเขาอยาก เป็นคนไม่มี น้ำใจนักกีฬา เขาคง ทุบซี่โครง
saying that it did not require a lot of skill to apply these blows to the leg,
พวกนั้นทิ้งไป นานแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครั้งหนึ่งผมเคยโดนเตะพับล่างจากมวยไทย
thereby refusing to recognize the strength of Thai boxing
มันเจ็บปวด
and low kicks in particular.
มากและนั่นคือตอนที่ผมเริ่มเรียนมวยไทยใหม่ๆ ความคิดเห็นต่อมา คิกบ็อกซิ่งพยายามเล่นแบบกีฬา แต่มวยไทยมาจากสนามรบ และก็มีรูปอินมุกิหัวเราะ ความคิดเห็นต่อมา ฉันได้ดูหลายครั้งแล้ว ผู้ประกาศบอกว่าหลังเตะไม่กี่ยก เกียรติทรงฤทธิ์เริ่มเก็บฉันคิดว่าเขาเริ่มเก็บตั้งแต่ยกแรกก็ใช่สิเพราะว่ายกแรกถึงขนาดกรามหักก็ยังต่อสู้จนชนะได้ สุดยอด ความคิดเห็นต่อมา ถ้านักชกไทยได้รับอนุญาตให้ใช้ศอกเข่า นักชกชาวอเมริกาคงถูกน็อกเอาท์ไปตั้งแต่ยกแรกแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ในกฎกติกาเปิด เช่นเดียวกับคิกบ็อกซิ่ง vs มวยไทย โดยทั่วไปคิกบ็อกซิ่งไม่ใช่คู่ชกสำหรับมวยไทยในการชกครั้งนี้ ชาวอเมริกันได้รับคะแนนนิยมอย่างมาก เนื่องจากเทคนิคสำคัญบางอย่างของมวยไทยเช่น ศอก การกอดคอแทงเข่าและเตะศีรษะ ถูกห้ามในขณะที่เทคนิคคิกบ็อกซิ่งทั้งหมดได้รับอนุญาต มันไม่ยุติธรรมกับมวยไทย แต่อย่างที่เราเห็น แม้ว่าอาวุธเทคนิคจำกัดได้แค่เตะขา พี่ไทยเราก็เอาชนะได้ ลองนึกดูว่าถ้าเขาได้รับอนุญาตใช้ศอกแทงเข่า นักชกชาวอเมริกัน อาจโดนเปลหามไปในยกที่หนึ่งแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ตัดศอกและเข่า ของมวยไทย
All this despite the fact that the Thai had just defeated one of the best kickboxing fighters of that era.
ชกในกติกาคิก บ็อกซิ่งนัก มวยไทยเหลือแต่เตะกับต่อย และยัง โกงใส่เกราะที่ ขา ใส่รองเท้า
This fight greatly popularized Muay Thai around the world
อีกไม่รู้ว่าใส่อะไรที่นวมหรือ
and gave a powerful push to its development.
ไม่ มีความคิดเห็น ที่แตกต่างกันไป
Duke Roufus himself also later incorporated new Thai elements into his arsenal,
เอา มาดูความคิดเห็นของดีเจภูมิพิธีกรหรือยูทูบ เบอร์ชื่อ
and he admitted that he had very much changed his opinion of low kicks.
ดัง บอก ว่าบรูซลีเคยกล่าวไว้ว่า ผม ไม่กลัว
In the future, he became a first-class trainer in the Muay Thai striking technique
คนที่ฝึกเตะเป็นพันๆครั้ง แ ต่ผมกลัว คนที่ฝึกเตะ
and is considered one of the best Muay Thai trainers outside of Thailand.
ที่เดียวเป็น พันๆครั้ง ก็คงจะเป็นคำพูดที่เน้นความสำคัญของการฝึกฝนที่มุ่งเน้น และ ความเชี่ยวชาญในระดับ
That's all for today, folks.
สูงนั่นเองสำหรับคลิปนี้มีการแปลที่ขาด
Don't forget to press the like button if you enjoyed the video.
ตกบกพร่อง
See you next time.
ประการใดขออภัยมาณที่โน้นด้วยนะครับ เพราะแปลมาจาก Google ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ